สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา เรามาสำรวจข้อมูลจากหลาย ๆ ที่เกี่ยวกับไฮไลท์เด่น ๆ ในจังหวัดหนองคายกันนะครับ ตั้งใจว่าจะพาไปรู้จักจุดที่น่าสนใจแบบเร็ว ๆ แต่ให้ได้เนื้อหาสำคัญๆครบเลย เริ่มกันที่แรกเลยที่แบบว่า โดดเด่นมาก ๆ นะครับ คือศาลาแก้วกู่ เป็นเหมือนอุทยานที่มีงานประติมากรรมทางศาสนาเยอะมาก ขนาดใหญ่ ๆ ทั้งนั้นเลยครับ น่าจะเกิน 200 ชิ้น
อืม ใช่ค่ะ ที่นี่ดังมากเรื่องรูปปั้น
ส่วนใหญ่จะเป็นพญานาค เทพฮินดู พระพุทธรูปก็มีดูยิ่งใหญ่แล้วก็ รูปแบบจะแปลกตานิดนึง
ใช่ค่ะ สร้างด้วยปูนผสมอิฐดูขลังๆหน่อย
อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองหนองคายด้วยนะครับ ไม่กี่กิโลเอง
จุดเด่นของศาลาแก้วกู่จริง ๆ ก็คือความใหญ่โตอลังการ แล้วก็ความเป็นเอกลักษณ์มาก ๆ ของงานศิลปะนะคะ มันสะท้อนความเชื่อแล้วก็จินตนาการของผู้สร้าง คือหลวงปู่บุญเหลือสุรีรัตน์ได้แบบชัดเจนมากเลย เป็นการผสมผสานความเชื่อทางพุทธ ฮินดูที่ดู บางทีก็เหนือจริงนิด ๆ แต่น่าทึ่งมากค่ะ
ครับ น่าสนใจมากที่คนคนเดียวจะสร้างงานสเกลใหญ่ขนาดนี้ได้ ทีนี้ถัดมาเป็นวัดสำคัญมากๆ เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวหนองคายเลย ก็คือวัดโพธิชัยครับ พระอารามหลวง
อ๋อ วัดหลวงพ่อพระใสใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ที่ประดิษฐานหลวงพ่อพระใส พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองที่คนนับถือกันเยอะมากๆ ทั้งคนหนองคายเองแล้วก็นักท่องเที่ยวด้วย
ถูกต้องเลยค่ะ การมีหลวงพ่อพระไสยเนี่ยทำให้วัดโพชชัยไม่ใช่แค่แบบว่าเป็นวัดเฉยๆนะคะ แต่เป็นเหมือนศูนย์กลาง เป็นหัวใจของอัตลักษณ์วัฒนธรรมของหนองคายเลยก็ว่าได้ ดึงดูดคนจากทั่วประเทศให้ไปกราบไหว้กันค่ะ
ครับผม จากวัดเราลองเปลี่ยนบรรยากาศไปเดินเล่นริมน้ำกันบ้าง ที่ตลาดท่าเสด็จ หรือที่เขาเรียกกันว่าตลาดอินโดจีนนั่นแหละครับ
อืม ตลาดเก่าแก่ริมโขง
ครับ ก็เป็นแหล่งรวมสินค้าเยอะแยะเลย ของพื้นเมืองของกินของใช้ สินค้าโอท็อปก็มีให้เลือกซื้อ แล้วก็ได้ชมวิวแม่น้ำโขงสวยๆไปด้วย โดยเฉพาะช่วง เย็นๆนะครับ บรรยากาศดีเลย
ใช่ค่ะ ถ้าไปช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์เขาก็จะมีถนนคนเดินด้วยนะคะ ของกินเยอะเลย
อ๋อ จริงด้วย มีถนนคนเดินด้วย
ค่ะ ตลาดท่าเสด็จนี่สะท้อนวิถีชีวิตริมแม่น้ำโขงได้ชัดเจนมากๆเลยนะ ทั้งเรื่องการค้าขาย การเจอหน้ากันของผู้คน มันเป็นจุดที่เชื่อมเศรษฐกิจชุมชนเข้ากับการท่องเที่ยว แล้วก็ยังพอเห็นร่องรอยความสัมพันธ์ข้ามแดนผ่านสินค้าบางอย่างด้วยค่ะ
ไหนๆก็พูดถึงริมโขงแล้ว ขยับไปที่จุดชมวิวสวยๆกันต่อเลยดีกว่าครับ มีข้อมูลพูดถึงเยอะเหมือนกัน มีสองที่ที่น่าสนใจมากๆ จุดแรกคือวัดผาตากเสื้อที่อำเภอสังคม
อ๋อ ที่มีสกายวอล์กกระจกใส
ใช่เลยครับสกายวอล์กกระจกใสแห่งแรก ๆ ของไทยเลยมั้งครับ ที่ยื่นออกไปนอกหน้าผา เห็นวิวแม่น้ำโขงแบบพาโนรามาเลย 180 องศา ทั้งตอนเช้าพระอาทิตย์ขึ้น ตอนเย็นพระอาทิตย์ตก น่าจะสวยมาก แต่ก็แอบเสียวๆนิดนึงนะ
ใช่ค่ะ ที่นี่ให้ประสบการณ์แบบตื่นเต้นนิด ๆ พร้อมกับวิวแบบหลักล้านจริง ๆ แต่อีกจุดหนึ่งที่ให้อารมณ์ต่างกันไปเลยก็คือภูห้วยอีสันค่ะ อยู่ที่อำเภอสังคมเหมือนกัน
ภูห้วยอีสานอันนี้เป็นยังไงครับ
ที่นี่จะเน้นความสงบค่ะ จุดเด่นคือการชมทะเลหมอกยามเช้า เหนือลำน้ำโขงเลย แบบ 360 องศา บรรยากาศจะเงียบๆโรแมนติกกว่า เหมาะกับคนที่อยากไปพักผ่อนดื่มด่ำธรรมชาติจริง ๆ ค่ะ
อ๋อ เข้าใจเลยครับ ก็คือเลือกได้ตามสไตล์เลย ว่าอยากได้แบบตื่นเต้นเห็นวิวมุมสูง หรือแบบสงบสงบดูหมอกยามเช้า
ประมาณนั้นเลยค่ะ
ทีนี้นอกจาก 5 จุดหลักๆ ที่เราคุยกันมา แหล่งข้อมูลเขาก็มีแนะนำที่อื่นๆ อีกนิดหน่อยด้วยนะครับ อย่างเช่น แวะไปดูพระธาตุกลางน้ำหรือพระธาตุล่าหนองที่จมอยู่ในแม่น้ำโขง ใกล้ๆตลาดท่าเสด็จเลย
อือันนี้น่าสนใจมาก
ครับ ช่วงน้ำลดจะมองเห็นองค์พระธาตุได้ชัดเจนเลย ถือเป็นเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจดีครับ
การจมลงของพระธาตุองค์นี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะคะ ที่เหมือนแม่น้ำโขงกำลังเล่าเรื่องการเปลี่ยนแปลงให้เราฟัง ทั้งเรื่องธรรมชาติแล้วก็วิถีชีวิตคนที่อยู่ริมฝั่ง นอกจากนี้ก็ยังมีแนะนำพวกน้ำตกธารทิพย์แล้วก็ธารทองด้วยสำหรับคนที่ชอบธรรมชาติมากๆ อยากผจญภัยหน่อยก็ไปที่อำเภอสังคม
ครับผม
หรือถ้ามีเวลาอยู่ในเมืองก็อาจจะแวะพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำหนองคาย หรือไปเดินเล่นถ่ายรูปที่สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่หนึ่งก็ได้ค่ะ ก็เป็นอีกสัญลักษณ์สำคัญของจังหวัดเหมือนกัน
ฟังดูแล้วหนองคายนี้เป็นจังหวัดที่มีอะไรหลากหลายจริง ๆ นะครับ ตั้งแต่งานศิลปะที่แบบว่าไม่เหมือนใครเลย วัดเก่าแก่ ตลาดริมน้ำที่ดูคึกคัก ไปจนถึงธรรมชาติจุดชมวิวสวยๆ ที่มีทั้งแบบ ตื่นเต้นผจญภัยแล้วก็แบบเงียบสงบ
จริงค่ะ มีครบเลย แล้วพอเรามองภาพรวมจากข้อมูลทั้งหมดนี้นะคะ มันก็ชวนให้คิดต่อนิดนึงเหมือนกัน ว่าแม่น้ำโขงซึ่งเป็นเหมือนฉากหลังสำคัญของหลาย ๆ ที่ในหนองคายที่เราพูดถึงกันเนี่ย คือนอกเหนือความสวยงามที่เราเห็นแล้ว แม่น้ำสายนี้กำลังกระซิบเล่าเรื่องราวอะไรให้เราฟังอีกบ้าง ทั้งในมิติประวัติศาสตร์ที่อาจจะลึกกว่านั้น วิถีชีวิตของผู้คนที่เปลี่ยนแปลงไป หรือแม้แต่ความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนของผู้คนสองฝั่งแม่น้ำในภูมิภาคนี้อะค่ะ ก็น่าจะเป็นคำถามที่น่าจะลองไปค้นหาคำตอบกันต่อได้นะคะ